เล็ก เอ้า เล็กออกมาทำไม ทำไมไม่นอน อ้าว ตื่นแล้ว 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 ตื่นแล้วเหรอ ไปไหนทีนี้ ไปดูพี่ทองสิ พี่ทองตื่นยัง พี่ทองยังไม่ตื่นเหรอ ทองครับ อ้าว เต็มเบาะเลย เดี๋ยวไปดูอิงฟ้าสิ วันอายไม่ไปไหนเลย เฝ้าแม่ <laughs> เฝ้าอยู่หน้าประตู เฝ้าแม่ไม่ไปไหนเลย วันอาย ไปดูอิงสิ ป้าด ท่านอน มาดูท่านอนอิงนะคะ อิง ดูเขานอนนะคะ โอ้ เดี๋ยว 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 ไปดู ไปดูชัดๆ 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 นั่นแน่ <laughs> ดูนะคะ ดูเขานอนนะคะ โอ้ อยู่ในสตรอเบอรี่เหรอ ที่คุณยายหมอส่งมาให้ค่ะ เนี่ย สตรอเบอรี่ เป็นยังไงอิง เป็นยังไง อยู่ในนั้นเป็นยังไง อิง อิงอยู่ในนั้นเป็นยังไงอิง ดูหน้าสิ โอ้ย อยู่ในสตรอเบอรี่ นั่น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  หลับตาแล้ว หลับตา หลับตา โอ้ย นอนหงายท้องเลยเหรอ โอ้ย เก่งจังเลยเนาะ เก่งจังเลยเนาะ เข้าไปในสตรอเบอรี่ นะ ใช่ไหมอิง อิง เอาลืมตา เอานอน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 ซะ นอนซะ นอนซะ ไม่กวนละ ดูลักกี้บ้างครับ ลักกี้อยู่ในนี้ครับ อยู่ในคอกครับ ลักกี้จะเอาอะไรครับ บอกมา ฮะ กดอะไร หน้าบึ้งเลย กดอะไรครับ กดอะไรแม่หรือเปล่าเนาะ นี่เนาะ เอาลุกแล้ว <laughs> ออกมาอีกแล้ว โอ้ย ออกมาทำไมครับ นะ พอละ พอละ เดี๋ยวแม่ไปทำงานต่อก่อนนะ ไหนใครรอ ใครรอ ใครรอครับ โอ้ย คุยด้วยหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ค่ะ กลับจากโรงเรียนก็ได้มาแวะแมวบ้านคุณยายซอย 9นะคะ ตรงกลางๆซอยนะ บ้านคุณยายอยู่ตรงนี้ ก็อาหารแวะส่งให้เด็กๆนะคะ อาหารเม็ดนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ ให้เด็กๆได้มีอาหารกินกันนะคะ ก็ไม่ได้กะว่าอาหารจะหมดก็เอามาให้พวกเขาอะค่ะ คือเขาให้แมวหลายจุดนะคะ ทั้งแมวที่บ้าน ทั้งแมวที่โรงเรียน แมวจร แล้วก็แมวที่นี่นะคะ ก็สงสารพวกเขานะคะ อยากจะให้พวกเขาได้กินค่ะ แล้วเดี๋ยวนุกก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูที่บ้านเป็นยังไงบ้าง มาถึงเด็กๆก็ต้อนรับกันนี่ พี่ๆเทศบาลเอาขยะไปแล้วนะคะ เก็บให้เรียบร้อยขยะปลอดภัยไม่โดนกัดถุงนะคะ ก็แก้ปัญหาได้ไปนะคะ ตอนแรกนุกก็คิดจนหัวจะระเบิดว่านุกจะทำยังไงดีนะ จะเสียเงินไปทำคอกก็ไม่มีเงินนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ดัดแปลงเอากรงเก่าของเด็กๆมาใช้งานนะคะ ก็ปรากฏว่าใช้ได้ดีสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ